ไหนใครในที่นี้ครับใช้กฎแรงดึงดูดหรือว่าพยายาม manifest จินตนาการเสกสร้าง แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีมีไหมบอกเลยนะว่าเรื่องราววันนี้ความลับสุดยอดให้คุณเข้าใจแบบนี้ก่อนเลยว่า ทุกสิ่งคือคลื่นพลังงานยกตัวอย่างเช่น ร่างกายของเราก็เป็นพลังงาน คุณอาจจะเห็นว่ามันมีกายภาพใช่ไหมครับแต่ว่าภายในเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยอะตอม ประกอบไปด้วยการเคลื่อนไหวนะครับเห็นว่าถ้าเกิดคุณซูมไปให้มันเล็กที่สุดมันคือกลายเป็นคลื่นพลังงาน ความคิดของคุณเป็นคลื่นพลังงาน อารมณ์ความรู้สึกของคุณก็เป็นคลื่นพลังงาน ทุกสิ่งเป็นคลื่นพลังงานหมดเลย เล็กที่สุดของมันคืออะตอม เล็กกว่าอะตอมคือควอนตัม และในควอนตัมก็เป็นคลื่นพลังงาน ทุกสิ่งที่คุณเห็นและจับต้องได้ตอนนี้ ทุกสิ่งเลยคือคลื่นพลังงาน และเมื่อทุกสิ่งคือคลื่นพลังงานครับดังนั้นแล้วคำว่าความสำเร็จความมั่งคั่ง มันก็คือคลื่นพลังงานเหมือนกัน ดังนั้นแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะได้สองสิ่งนี้ จงอยู่ให้ถูกคลื่น คุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นความสำเร็จก่อน อยู่ในคลื่นความมั่งคั่งก่อน เพราะตามเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วนะครับเขาบอกอย่างนี้ว่าคลื่นเดียวกันจะดึงดูดคลื่นเดียวกันมา ถ้าวันนี้คุณเป็นคลื่นความขาดแคลน คลื่นแห่งความลังเลสงสัย ไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาได้ เพราะมันคนละคลื่น มันคนละความถี่ มันจะดึงดูดมาแบบนั้น ดังนั้นทำตัวเองให้เป็นคลื่นนั้นก่อน